สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ คลิปนี้ ผมสิมาให้แนวคิด นะครับ ที่สอง ในการเริ่มเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมือใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับแนวคิดที่สองของผมนี่คือการเลือกซื้อนะครับ ถ้าคนที่มี ทุนหน่อยนะครับ มีกำลังแรงซื้อหน่อย ลงทุนหน่อย ผมอยากให้เลือกซื้อยกคอกนะครับ ยกคอกในที่นี้ให้เลือกเบิ่งคอกที่มี ตัวน้อยหลายๆครับ ตัวเล็กหลายๆ แล้วนำมา ดูแลประคบประหงมเอาครับ มันสิได้ในราคาถูก เนาะครับเนาะ ได้ในราคาถูก เหมาะสมกับทุนเฮาเนาะครับเนาะ เลี้ยงบ่จักกี่เดือนเฮาก็สิได้ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเนาะ นี่คือผม เอานำเพิ่นมาก็เป็นตัวน้อยอยู่ ตอนนี้ก็ เดือนกว่าๆก็ใหญ่แล้วครับ อีกบ่โดนก็สิเป็นสาว ไป ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เนี่ยครับ พี่น้องเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ผม ซื้อยกคอกเพิ่นมามื้อที่แรกแรกๆมีแต่น้อยๆครับมีแต่น้อยๆนี่ผ่านไป หนึ่งเดือนเนาะครับเนาะ เขาก็เริ่มสิใหญ่ ใหญ่เป็นตะเบิ่งแล้วครับเป็นตะเบิ่งแล้ว นะเห็นบ่ เริ่มสิบ่มี น้อยๆแล้วนะครับเนาะ แนว แนวคิดนี่ ประหยัดครับประหยัดเนาะ คิดว่าประหยัด น่า เอาไปปฏิบัติอยู่ครับสำหรับคนที่ รอเวลาได้นะครับเนาะเอาก็มาคอยประคบประหงมมาเลี้ยงดูอย่างดีเอาครับ บ่โดนครับบ่โดน สี่เดือนห้าเดือนมันก็ได้ทับได้เป็น แม่พันธุ์ให้เราแล้ว รวมๆแล้วเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าดีกว่า เลือกซื้อ เป็นแม่งามๆเขาเจ้าอยู่ผมว่า เนาะ